เก้า พุทธานุสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สิบธัมมานุสติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ สิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลายิสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย ชลีกนยโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สองสกตาสกตาพุทธรัตนังอุสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตชินะโสตินานาสันตุปัทวา ขาวปสเมนตุเตสกตวะธรรมรัตนังอุสถังอุตมังวรังปริราหุป สัมมานังธรรมเตชินะโสตินานาสันตุปัทวาสุเพพยาวุปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังอุสถังอุตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตชินะโสตินานาสันตุปัทวาสุเพ โลคาวุปสเมนตุเต สามคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาชิตวามรังสวานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงเสนาลสภาตนังกรัตโยพุทธาตาวิสตินายกาสุเปียปตามหังมัตถเกเตมุนิสลาทิเสปโตมหังพุทโธธโมทวิโรจเนสังโฆพุทโธมหังอุเลสภคนาคโล อันทะเยเมอนุมุตโธสลีพุทโธจตกิเนกวันตัญโยปุตปะกัสมิงสุโมคลาโนจวามะเก ตกิเนสวเนมหังอาสุงอนันทาลาหุลากัสโปจมานะโมอุปสุงโมโตสเกเกสโตปุตปะกัสมิงสุริโยปังกโรนิสินโนสิสัมปันโนโสปิโตมุตปังโกโร กุมารกัสโปเทโลมเหสีจิตวะตะโกโสมหังวัฒนีนิจังปัตตสิกุณากโร ปุณโนอังคลิมาโลจะอุปาลีนันทติวลีเทลาปัญจเมชาตานาลาเตติกมะมะ เสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอตาสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาจรันตาสุรเตชินะอวังเคสุตันติตารัตนังปุระโตอสิทธกินีเมตสุตกังทัจกังปัจจตสิวาเมอังคุลิมาลกัง อันตโมรปริตัญจาตานาติยะสุตกังอากาเสชตนังอสิสิสาปากติตา ชินานา ชินานา นาวสังกิตาสตตปะคลาลังกตาวาทาปิตาติสัญจาตาภาราชตุปตวะอสิสาวินายังยันตนันตะชินะเตชะสาวสัตตเมสเจนะสตาสัมปทปัญจริ ชินะปัญจลมัจฉัมหิวิรันตังมหิตาเลสถาปนิตมังสเปเตมหาปุริสสปะ เจวะมันโตสุโตสุรโคชินานุภาเวนะจิตตุปโตธรรมานุภาเวนะจิตาลสังโฆสังฆานุ จิตันตรายโยสัตมานุภาวะปาลิโตจรามิชินะมิทะเลติ สิบสี่พาหุมากา ปาหุงสหัสสะไม่ปนิมิตสาวุตันตังคิเมกลังอุทิตโกลสเสนมาลังธนาติตัมวิตินาชิตวามุนินโตตันเตชะสาปตุเตชยมังคลานิ มาลาเตเลกไม่พิยุชิตสาปราติงโคลัมปนาลวะกมากรรมตาตยกังคันติสุตันตวิติ วามุนินโตตันเตชะสาปตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงขจวลังอัตมาตปุตังทาวกิจักกวาสนิวาสุตารุนันตัง เมตัมพุเสวตินาชิตวามุนินโตตันเตชะสาปตุเตชยมังคลานิ อิตคากรรมติหัตถสุตารุนันตังตวันติโยชนะปตังคุลมาลวันตัง ทีปิสังคตมโนจิตวามุนินโตตันเตชะสาปตุเตชยมังคลานิตวานากาตมุตลังอยู่คาปินิยาจินจายตุตวาจนังชยกายมัจเจสันเตนะโสมวิตินาจิตวา มุนินโตตันเตชะสาปตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจวาสัจเจตุงวาทาพิโลปิตมนังออันตโปตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวา มุนินโตตันเตชะสาปตุเตชยมังคลานินันโตปนันตปุจกังวิปุตังมหิติงปุเตนะเทระปุจเกนตมาปยันโต โตปเทสวิตินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาปตุเตชยมังคลานิทุขาทิติปุจเกนะสุตาตาตังพระมังวิสุทธิจุติมิติกวาปิตานัง ยนากเทนะวิตินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาปตุเตชยมังคลานิ อิตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาตายโยวาจโนทินทิเนสรติมตันติหิตวะอเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอติกเมยเราสุปัญโยมหาคาลุนิโกนาโถ ตายาสัพพปานินังปุริตวาปริสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจนังวัตุเตชยมังคลัง ยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันเทวตโนเอวังตวังวิชโยโหติชายาโสชายามังคะเล พระราชิตปัลลังเกสีเสปติวิโปคะเลปิสิเกสปปุตนังอคัปปโตปมัตติ สังกตังสมังคลังสุป ปาตังสมุติตังสุขโนสมุตโตจัสสุยิทังปมัจจาริสุปทักกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักกินังปทักกินังมโนกัมมังปณิติเตปทักกินาปทักกินานิกัตตวานารปันตเตปทักกิเนปตุสาปมังกังละคันตุสาปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสาสุติภวันตุเตปตุสาปมังกังละคันตุสาปเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสาสุติภวันตุเตปตุสาปมังกังละคันตุสาปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสาสุติภวันตุเต สิบห้า ยาเทว สิบห้าปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสนีตุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปุจิตาสติงกโลนเท เตทะวิหาร มันทะเลเทราจมัชชานวกาจภิกขโวสารามิกาธานะปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคามาจอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาพุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสตชาตาอะทะโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังธาตุจิ รังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสัทธัมโมสเพปิธัมมจาริโน อุทิงสัม ปาปุไนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาหุนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชชันโตกาลีเทโวปวัสตุ อุติภาวายะสตานังสมัต สมิทังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจตราจัง นิจจังรักขันติพุทธกังเอวังธัมเม นะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา สิบหกเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหนตุสเพปิปานิโน อิตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาหุนตุขัจฉันตุเทวตากตา สิบเจ็ดสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสติหุนตุนิรันตลังหุนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสติหุนตุนิรันตลังหุนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสติหุนตุนิรันตลังสเปพุทธาปราปตาปัจเจกนันจายังวลังหันตายันตาเจเชนาลากังมันตามิสัพพโสสเปพุทธาปราปตาปัจเจกนันจายังพลังหันตานันจาเตเชนาลากังมันตา มิสัพพโสสเปพุทธาปราปตาปัจเจกนันจายังพลังหันตานันจาเตเชนาลากังมันตามิสัพพโสสเปพุทธาปราปตาปัจเจกนันจายังพลังหันตานันจาเตเชนาลากังมันตามิสัพพโสสเปพุทธาปราปตาปัจเจกนันจายังพลังหันตานันจาเตเชนาลากังมันตามิสัพพโส เพพุทธาปราปตาปัจเจกนันจายังพลังหันตานันจาเตเชนาลากังมันตามิสัพพโส เปพุทธาปราปตาปัจเจกนันจายังพลังหันตานันตาเจเนลาคังบันตามิสัพพโส เปพุทธาปราปตาปัจเจกนันจายังพลังหันตานันจะเตเชนาลาคังบันตามิสัพพโส เปพุทธาปราปตาปัจเจกนันจายังพลังหันตานันจะเตเชนาลาคังพันตามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัว และผู้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัวและผู้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัว และผู้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ ตลอดทั้งวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด วัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปราศจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านด้วยเถิด